การทดลองปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ตอนที่ ห้า บนบ่อพลาสติกครับ ครับท่านผู้ชมครับ ท่านที่เคยชมคลิปวิดีโอของผมเกี่ยวกับการทดลองปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ผ่านมาก็หลายตอนแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงสี่นั้น ผมได้นำเสนอความคืบหน้าในการทดลองปลูกข้าวชนิดนี้มาแล้ว หรือท่านใดที่เพิ่งจะเปิดมาเจอคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรก ถ้าหากยังไม่ทราบความเป็นมาของการทดลองปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่ ก็ควรที่จะย้อนไปดูคลิปวิดีโอตอนที่ผ่านๆมาเสียก่อนนะครับ ท่านจะได้เห็นความคืบหน้าตามลำดับในการทดลองปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับผม แต่ท่านใดได้เคยชมมาแล้วก็จะต่อเนื่องจากตอนก่อนๆเลยนะครับ คลิปก่อนตอนที่สี่กล่าวถึงการแตกกอของข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่มีการแตกกอค่อนข้างดีพอสมควร ลำต้นเริ่มจะกลมขึ้น ซึ่งหมายถึงข้าวเริ่มจะมีการเตรียมตัวแทงช่อรวงนะครับ ผมว่า และอีกอย่างผมได้นำเสนอว่าในแปลงนานั้น ผมได้ปล่อยปลาดุกบิ๊กอุยประมาณ หนึ่งพัน ตัวลงไปเลี้ยงในแปลงด้วยนะครับ เมื่อข้าวถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว ผมก็จะจับปลาดุกในแปลงนี้ด้วยเช่นกัน เป็นอันว่าผมได้ประโยชน์สองอย่าง คือได้ข้าวไรซ์เบอร์รี่และได้ปลาดุกอีกอย่างด้วยนะครับ มาถึงวันนี้เป็นตอนที่ห้า ซึ่งเป็นตอนที่ข้าวไรซ์เบอร์รี่ของผมเริ่มแทงช่อออกรวงแล้วนะครับ นับย้อนเวลาตั้งแต่ปักดำจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาสองเดือนกับประมาณสิบห้าวันนะครับ ที่เห็นรวงข้าวโผล่มาให้เห็นในตอนนี้นะครับ และคาดว่าอีกราวสักหนึ่งเดือนหรืออีกเดือนกว่าๆผมคงจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตของข้าวไรซ์เบอร์รี่ของผมนะครับ พร้อมๆกับ จับปลาดุกในแปลงนาแปลงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับเมื่อถึงตอนเก็บเกี่ยวค่อยมาชมคลิปกันอีกทีนะครับว่าผมจะได้ข้าวสักเท่าไหร่กระสอบ และได้ปลาดุกกี่กิโล คอยติดตามชมคลิปต่อไปตอนเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ขอขอบคุณครับที่ติดตามชมขอบคุณครับ